10 กว่าคนนะครับวันนี้ก็จะเป็นการทบทวนเนื้อหานะครับ เรื่องของระบบย่อยอาหารนะลูกนะครับ ระบบย่อยอาหารนะครับ ว่า มีอะไรบ้างนะครับ ส่วนประกอบของมันมีอะไรบ้างนะครับ หน้าที่ของมันมีอะไรบ้าง ซึ่งเราก็ได้เรียนไปตั้งแต่ก่อนหน้านู้นแล้วนะครับ หน้านู้นบางคนก็ เป็นช่วงสัปดาห์แรกที่เป็นช่วงที่ติด มีโควิดเกิดขึ้นพอดีนะครับ ก็บางคนก็ไม่ได้เข้าเรียนเป็นอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ ก็ยังวิตกกังวลอยู่ยังตกใจอยู่นะครับและเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวครูเองจะทบทวนเนื้อหาให้นะครับ ส่วนเวลาที่เหลือนะครับ ก็จะให้ไปพวกเราได้มีเวลาไปอัดคลิปวิดีโอนะครับนั้นก็ต้องสื่อสารกันให้เข้าใจก่อนนะครับ นะเพราะก็ต้องมีเวลาให้พวกเราด้วยนะครับใช้เวลาไม่นานนะลูกใช้เวลาไม่นานเนาะเราจะได้ไปทำงานส่งครูเองให้มันเสร็จๆนะครับ จะได้ ส่งให้มันเสร็จส่วนคนที่เสร็จแล้วก็ทบทวนเนื้อหานะลูกนะทบทวนเนื้อหานะครับ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าครูเฮงจะ เฉลยแบบฝึกหัดนะครับพาทำแบบฝึกหัดเนาะแล้วก็เฉลยได้ถึงบทไหน ก็ว่ากันทีหลังนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ นะครับเพราะว่างานมันเยอะนะลูกนะทั้งพวกเราก็ต้องงานเยอะนะตอนนี้งานเยอะกว่าที่เราเรียนเป็นปกตินะครับ งานเยอะมากนะครับฉะนั้นเราก็ต้อง ตามงานทุกงานนะลูกนะถ้าถึงไม่ได้เข้าเรียนก็ต้องตามนะครับ อย่าพยายาม สร้างปัญหาให้กับผู้ปกครองนะครับเพราะว่าเราโตแล้วนะครับก็ควรที่จะรับผิดชอบ เนาะคนอื่นเขาทำได้เราก็ต้องทำได้หรอกนะครับ โอเคเดี๋ยวคุณยิงขอ แชร์รูป นะครับ ที่ไปค้นหามาแล้วกันนะครับ ทุกคนเห็นไหมลูกเห็นสไลด์ไหมลูก เห็นสไลด์ไหมครับ เห็นไหม
เห็นค่ะ
โอเค
เห็น
ระบบย่อยอาหาร นะครับระบบย่อยอาหารก็คือ เอาง่ายๆก็คือเขาบอกว่า เป็นระบบที่เปลี่ยนอาหารนะครับที่รับประทานเข้าไปให้ร่างกายได้ดูดซึมก็คือในเรื่องของถ้าเวลาเรากินอาหารเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีระบบย่อยอาหารนะครับก็จะมีในอะไรที่มันดูดซึมแล้วก็ไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเราเดี๋ยวเราจะได้รู้นะครับซึ่งบางคนก็ได้เรียนแล้วบางคนก็ยังไม่ได้เรียนนะครับทุกคนเห็นสไลด์อยู่เนาะเห็นสไลด์อยู่ใช่ไหมครับ โอเคนะครับก็จะเป็นการทบทวนก็เป็นช่วงสัปดาห์แรกๆนะครับซึ่งครูเองก็ต้อง ขออนุญาตพวกเรานะครับ ก็ค้นหาในอินเทอร์เน็ตนี่แหละนะครับที่จะสอนเรานะครับ เพราะว่า ไม่ได้ทำสไลด์ไว้นะครับไม่ได้ทำสไลด์ไว้ให้นะครับ ก็ต้อง มีอะไรที่แก้ปัญหาไปก่อน ก็ต้องแก้ปัญหาไปก่อนเนาะก็เหมือนเรานั่นแหละนะครับ อะไรที่ แก้ปัญหาได้เราก็ต้องแก้ปัญหาไปก่อนในการทำตามงานหรืออะไรต่างๆนะครับ พวกนี้ นะ ส่วนใครที่ไม่เคยเข้าเรียนเลยก็มีนะลูกนะครับ แล้วก็ ไม่อยากจะพูดเนาะนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ก็ เรารู้เองแล้วกันนะครับ ผู้ปกครองก็รู้เองแล้วกันนะครับ นะ ทีนี้มาดูนะครับในเรื่องของระบบย่อยอาหาร ซึ่ง ทุกระบบทุกอย่างนะครับสำคัญหมดนะครับ เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารของเรานะครับ เกี่ยวกับร่างกายของเราฉะนั้นทุกระบบ มันขับเคลื่อนให้เรามีการเจริญเติบโตนะครับ เจริญเติบโตด้านความคิดด้านร่างกายด้านอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งครูเองก็บอกแล้วว่าพัฒนาทางด้านร่างกายของมนุษย์จะมีอยู่4ด้าน นะครับ คือร่างกายนะครับ อารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญา อันนี้คือในเรื่องของการเจริญเติบโตของมนุษย์นะครับทีนี้เรามาดูนะครับ อวัยวะที่สำคัญนะครับ นะมันมีอะไรบ้างอวัยวะที่สำคัญมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ เห็นอยู่ใช่ไหมลูกเห็นอยู่ใช่ไหมครับ เห็นอยู่เนาะ อวัยวะที่สำคัญในระบบย่อยอาหารนะครับ อันนี้เราได้ทำก่อน อันนี้เรารู้สึกว่าเราจะได้เรียนอยู่ถูกไหมลูกได้เรียนอยู่เนาะเพราะว่าเป็นหน่วยแรกๆว่าซึ่งยังไม่ได้โรงเรียนเรายังไม่ได้เกิดโควิดเนาะครับ เราก็คงจะได้เรียนอยู่นะ อวัยวะที่สำคัญในระบบย่อยอาหารก็คือ มีฟันนะครับ มีหลอดอาหาร มีตับ มีกระเพาะอาหาร มีลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ แล้วก็มีทวารหนัก อันนี้คืออวัยวะที่สำคัญในระบบย่อยอาหารนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้พาพวกเราทำแล้วแหละนะครับ เรื่องของแบบฝึกหัดนะครับ มาดูฟันนะครับ ฟันมีหน้าที่อะไรนะครับ ถามฟันมีหน้าที่อะไร
บดเคี้ยวอาหาร
บดเคี้ยว บดเคี้ยวอาหารนะลูกเนาะบดเคี้ยวอาหารนะครับบดเคี้ยวอาหาร โดยมีลิ้นคลุกเคล้านะครับคลุกเคล้าอาหาร มีน้ำลายย่อยอาหารจำพวกแป้งกับพวกนี้นะครับ ฉะนั้นฟันกับลิ้นมันอยู่ในช่องปากเดียวกันนะครับมันอยู่ในระบบ อวัยวะระบบเคี้ยวอาหารเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็คือหลอดอาหาร เขาบอกว่าหลอดอาหารก็คือเป็นอะไรลูก เป็นทางผ่านใช่ไหมเป็นทางผ่านของอาหารนะครับ ที่ถูกบดเคี้ยวและกลืนลงตรงกระเพาะอาหาร เคยสังเกตเวลาเรากินอาหารที่ เวลาเราเคี้ยวอาหารเนี่ยเรากินไม่ละเอียด พอเคี้ยวปุ๊บเรากินไปแล้วรู้สึกว่าเวลาเรากินไปปุ๊บ มันเจ็บคอหรือมันตึกที่คอเคยไหม เคยไหมลูก เคยใช่ไหมบางคนก็เคยบางคนก็เคยบางคนก็ไม่เคยอันนี้คือสังเกตง่ายๆคือเวลาเรากินอาหารถ้าเราไม่เคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะครับหลอดอาหารเวลาเรากลืนเข้าไปมันก็จะรู้สึกเจ็บนะครับรู้สึกเจ็บนะหรือบางทีกลืนอะไรเข้าไปที่มัน
เคย
ไม่สามารถผ่านหลอดอาหารไปได้มันก็จะติดที่คอ นะครับ ติดที่คออันนี้เราก็ต้องระมัดระวังนะครับต้องระมัดระวัง ต่อมาตับตับมันตายตัวแล้วนะครับมันตายตัวแล้วก็คือสร้างน้ำย่อยนะครับเก็บไว้ในถุงน้ำดีนะครับพวกนี้อันนี้คือหน้าที่ของมันนะครับต่อมาคือกระเพาะอาหารนะครับกระเพาะอาหารก็คือรับอาหารจากหลอดอาหารก็คืออาหารจะมาอยู่ตรงนี้ กระเพาะอาหารมันยืดและหดตัวได้ไหมลูก ได้ไหม
ได้
ได้ เยี่ยมมากนะครับกระเพาะอาหารมันยืดและหดได้นะครับ นะ ไม่ต้องมีอันนี้มันทำงานเป็นระบบนะครับเป็นทำงานเป็นระบบของมันนะครับกระเพาะอาหาร ไม่สามารถ ให้สมองมาสั่งการได้สมองสั่งให้กระเพาะอาหารหยุดหดตัวหยุด รับอาหารอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับนะอันนี้มันจะทำงานอัตโนมัติของมันนะครับพวกนี้ ต่อมาลูก ลำไส้ใหญ่นะครับลำไส้ใหญ่โทษทีมาลำไส้เล็กนะครับลำไส้เล็กก็คือย่อยอาหารและดูดซึมอาหารนะครับเพื่อนำไปใช้ในเรื่องของการเจริญเติบโตฉะนั้น ลำไส้เล็กนี่สำคัญไหมลูก สำคัญไหม
ค่ะ
สำคัญเพราะมันจะดูดซึมสารอาหารและน้ำเพื่อไปใช้ในเรื่องของการเจริญเติบโตของมนุษย์นะครับก็คือไปหล่อเลี้ยงนะครับไปหล่อเลี้ยงนะครับ ในการเจริญเติบโตของมนุษย์ก็คือนำไป หล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนั่นให้มีการเจริญเติบโตและมีพัฒนาการที่มันดีขึ้นนะครับพวกนี้นะครับต่อมาลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่คือ หน้าที่ของมันก็คือ ดูดซึมน้ำและเกลือแร่นะครับออกจากกากอาหารและขับออกขับเมือกออกมาหล่อลื่นให้กากอาหาร ที่แข็ง เคลื่อนเข้าไปสู่ปลายลำไส้ใหญ่ก็คือเอาง่ายๆก็คือลำไส้ใหญ่เนี่ยมันกักเก็บของเสียกากของเสียพวกอาหารที่มันเสียแล้วนะครับพวกนี้นะครับเพื่อที่จะขับถ่ายออกไปนะครับเพื่อที่จะขับถ่ายออกไปเหมือนอุจจาระเราอย่างเงี้ยพวกกากอาหารนะครับ ที่หลงเหลือมาจาก ลำไส้เล็กที่มันดูดซึมไปหมดแล้วอะไรพวกนี้นะครับนะอันนี้คือในเรื่องของหน้าที่ของมันนะครับซึ่งมันจะขับออกมาในรูปของอุจจาระนะครับซึ่งจะมาทาง อะไรลูกทางอะไร ทางอะไรครับ
ทวารหนัก
ทางทวารหนักนะครับทางทวารหนัก เป็นระบบ เป็นทางระบายอุจจาระนะครับพวกนี้ก็คือ ร่างกายเรามันทำงาน เขาเรียกว่า มันมีหลักในการทำงานอยู่แล้วนะครับไม่มีใครกินเข้าไปแล้วไม่อุจจาระออกมามีไหมไม่มีนะครับทุกคนต้องอุจจาระออกมานะครับอาจจะ2 วัน 3 วันหรืออาทิตย์หนึ่งทุกคนต้องขับถ่ายออกมานะครับ บางคนอาจจะขับถ่ายออกมาในลักษณะที่ ที่เป็นน้ำนะครับอาจจะเป็นเหงื่อเป็น ฉี่เป็นอะไรต่างๆนะครับอันนี้คือมันร่างกายเรามันขับของเสียออกมาอยู่แล้วนะครับ อาจจะออกมาในรูปลักษณะของแข็งของเหลวอะไรต่างๆพวกนี้ได้หมดนะครับอันนี้คือในเรื่องของระบบอวัยวะนะครับที่มันสำคัญนะครับ ต่อมาลูก หน้าที่นะครับหน้าที่เมื่อกี้ คุยพูดไปแล้วเนาะนะครับหน้าที่ทีนี้เรามาดูนะครับ การทำงานนะลูกนะ ดูการทำงานของมันนะครับการทำงานของระบบย่อยอาหารนะครับหนึ่ง อาหารถูกย่อยที่ปากนะครับอาหารถูกย่อยที่ปากสองอาหารถูกกลืนลงสู่กระเพาะอาหารและถูกย่อยโดยน้ำย่อยนะครับสาม อาหารส่งไปยังลำไส้เล็กและถูกย่อยโดยน้ำย่อยสารอาหารที่ผ่านการย่อยจะถูกดูดซึมไปยัง ผนังลำไส้ก็เหมือนเมื่อกี้นะครับลำไส้เล็กเนี่ยนะครับมันจะมีส่วนสำคัญในเรื่องของเอาง่ายๆก็คือ ส่วนสำคัญนะครับ นะส่วนสำคัญของระบบย่อยอาหารนี่สำคัญทุกระบบแต่สิ่งที่มันขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของการขับเคลื่อนนะครับขับเคลื่อนโดยลำไส้เล็กเนี่ยนะครับเพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายให้มันมีการเจริญอันนี้คือหัวใจสำคัญนะครับหัวใจสำคัญส่วนกากอาหารก็คือพวกอาหารที่ขับเคลื่อนไปยังลำไส้ใหญ่ก็คือที่มันดูดซึมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับอาจจะเป็น ของเสียนะครับ กักเก็บของเสียเพื่อที่จะ อุจจาระหรือถ่ายในรูปของ ปัสสาวะหรืออะไรต่างๆพวกนี้ออกไปนะครับ ต่อมานะครับ กากอาหารนะครับกากอาหารจะถูกขับออกมาก็คือทางรูทวารหนักอันนี้คือหลักทำงานของมันก็คือหน้าที่ของมันเขาเอามาสรุปรวมกันก็คือเมื่อเรา เมื่อเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเรากินเข้าไปเราก็ต้องขับถ่ายออกมานะครับขับถ่ายออกมาอาจจะเป็นในของแข็งของเหลวก๊าซอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราได้เรียนมานะครับอาจจะเป็นในระบบของระบบขับถ่ายปัสสาวะระบบ ขับถ่ายอุจจาระอะไรต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้คือเมื่อเรากินเข้าไปเราต้องขับถ่ายออกมานะครับอันนี้คือ การทำงานของระบบย่อยอาหารดูนะ อาหารที่มันไม่ดีเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปร่างกายเรามันก็จะเป็นยังไง มันก็จะไม่รับนะครับมันก็จะไม่รับเหมือนที่คุณเองเคยบอกนะครับไม่ใช่ว่าร่างกายเรามันจะกินอะไรเข้าไปได้ง่ายๆไม่ใช่นะครับมันต้อง มีอะไรที่มันเขาเรียกว่ามันมีสารอาหารมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายมันถึงจะอยู่ในร่างกายเราได้นะครับถ้าอาหารไม่ดี เวลาเรากินเข้าไปมันจะร่างกายเราจะปฏิเสธโดยการอะไรลูก โดยการอะไร โดยการอะไร อ้วกออกมาใช่ไหมกินของเสียเข้าไปเคยอ้วกไหม เคยไหมครับ
เคย
เคยอ้วกเคยท้อง
เคย
เคย
เสียไหม เคยท้องเสียไหมลูก เคยไหม
เคยค่ะเคย
นั่นแหละคือระบบถือว่าระบบการทำงานของเราระบบย่อยอาหารของเราทำงานได้ดีนะครับเมื่อเรากินอาหารที่มันบูดมันเน่าเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับร่างกายเรามันก็ไม่รับนะครับมันก็อ้วกออกมาอุจจาระออกมาอะไรต่างๆนะครับอันนี้คือระบบการทำงานของเรามันยังดีอยู่เนาะ ครับ เขาบอกว่าความสำคัญของระบบย่อยอาหารนะครับ ความสำคัญของระบบย่อยอาหารก็คือเป็นการ ที่เปลี่ยนอาหารที่รับประทานเข้าไปนะครับ เป็นสารอาหารที่จำเป็นจะต้องมีการเจริญเติบโตต่อร่างกายก็คือเป็นกระบวนการย่อยนะครับ เพื่อไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย นะครับ อาจจะ อยู่ในรูปแบบดูดซึมนะครับสูดซึมสารอาหาร และน้ำไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆ อันนี้ก็คือระบบของมันนะครับ ความสำคัญของมันก็คือย่อยอาหารเพื่อไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับจำง่ายๆเนาะอันนี้คือ ในเรื่องของ ทีนี้ อันนี้คือระบบย่อยอาหารนะครับ ระบบย่อยอาหารต่อไป วิธีการดูแลนะครับ วิธีการดูแลแป๊บนึง เวงขออนุญาตพวกเราสอนในนี้เลยแล้วกันนะครับ ให้เรา ตั้งใจนะครับ โอเค นะครับ วิธีการดูแลรักษาระบบย่อยอาหารนะครับ แป๊บหนึ่ง อันนี้คือวิธีการดูแลนะครับ วิธีการดูแลระบบย่อยอาหารนะครับ วิธีการดูแลระบบย่อยอาหารคือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับ อาหารที่มันมีประโยชน์นะครับ เรารู้อยู่แล้ว อันไหนที่มันมีประโยชน์และไม่มีประโยชน์นะครับ ฉะนั้นคือสำคัญในการใช้ชีวิตของมนุษย์มันต้องกินถูกไหมครับ กินเพื่อที่จะขับเคลื่อนร่างกายนะครับ ขับเคลื่อนร่างกายเนาะ อันนี้มาดูวิธีการนะครับ วิธีการดูแลรักษาระบบย่อยอาหารให้ทำงานเป็นปกติก็คือ1เขาบอกว่า ทำจิตใจให้แจ่มใสไม่เครียดนะครับทำจิตใจให้แจ่มใสไม่เครียด2ดูแลรักษาระบบช่องปากและฟัน นะครับ3รับประทานอาหารให้ตรงเวลาก็คือส่วนมากแล้วเนี่ย ถ้าเวลาเราไปโรงเรียนบางคนก็ กินข้าวเช้าบางคนก็ไม่กินข้าวเช้านะครับบางคนก็เวลาเรียนหนังสือคาบ1คาบ2ไปนั่งพงกพงกปวดท้องเจ็บท้องก็คือรู้สึกไม่สดชื่นก็คือเราไม่ได้รับสารอาหารฉะนั้นอาหารมื้อเช้าสำคัญเพราะว่ามันเป็น การเขาเรียกว่าเมื่อกินเข้าไปนะครับ ร่างกายมันต้องการสารอาหารในช่วงเช้านะครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อนส่วนต่างๆของร่างกายเรานะครับฉะนั้นมื้อเช้านี่สำคัญนะครับ ควรที่จะรับประทานอาหาร ควรที่จะกินอาหารนะลูกนะครับ ต่อมาก็คือรับประทานอาหารที่ปรุงสุกสะอาด ไม่รับประทานอาหารที่สุกๆดิบๆก็ช่วงนี้ก็เนื้อวัวนะครับ ก็กินให้มันสุกนะครับ เพราะว่ามันมีโรค นะครับ lumpy skin ใช่ไหมนะครับ ที่มัน เกิดขึ้นกับวัวแต่มันก็รู้สึกว่าจะหายแล้วนะครับ ที่มากับพวกแมลงวันอะไรต่างๆนะครับ แมลงวันพาหะนำโรคอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะต่อมาก็คือ รับประทานอาหารที่ย่อยง่ายพวกผักผลไม้เป็นประจำนะครับบางคนไม่ค่อยมาบางคนไม่ชอบกินผัก นะบางคนก็ชอบนะครับบางคนไม่ชอบบางคน ขึ้นชื่อว่าผักนี่ไม่เอาเลยนะครับ มีไหมไหนใครไม่ชอบผักยกมือสิ มีไหมลูก โอ้ห้องนี้มีคนชอบผักทุกคนเลยใช่ไหม โอเคนะครับ โบนัสเหรอโบนัสไม่ชอบผักเลย ต่อมา ดื่มน้ำสะอาดวันละ 6-8 แก้ว ถ้าปกติเนี่ยของเราเนี่ยณทุกวันนี้นะลูกนะ เทคโนโลยีโลกหรือสภาวะอากาศเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับบางคนเนี่ย ดื่มเยอะกว่า 6-8 แก้วด้วยซ้ำนะครับมนุษย์เรามันเกินอยู่แล้วนะครับไม่มีใครที่ดื่มน้ำน้อยหรอกนะครับสรุปแล้วใน 6-8 แก้วมันเฉลี่ยถึงอยู่แล้วนะครับตั้งแต่เราตื่นมาเนี่ยนะครับตั้งนาฬิกาไว้เลยจนใช้ชีวิตจนถึงอีกวันหนึ่งเนี่ยนะครับมันดื่มเยอะแน่นอนยิ่งเราออกกำลังกายหรือยิ่งเราเหงื่อออกเยอะๆนะครับหรือสภาพอากาศที่มันร้อนๆเราก็ต้องดื่มน้ำเยอะอยู่แล้วนะครับอันนี้คือ เขาเรียกว่า สภาพนะครับสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราร้อนนะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอะไรต่างๆดื่มน้ำเพื่อที่จะให้มันปรับอุณหภูมินะครับในร่างกายดื่มเยอะๆนะลูกนะครับดื่มเยอะๆ ต่อมา7ก็คือขับถ่ายนะครับอุจจาระให้เป็นเวลา นะครับ ให้เป็นเวลาบางคนก็อาจจะบอกคุยครับ มันเป็นเวลามันเป็นยังไงก็คือ พยายามตื่นเช้ามานะครับพยายามบังคับตัวเองนะครับบังคับตัวเอง ให้มันขับถ่ายให้มันตรงเวลานะลูกนะตอนเช้าอุจจาระ อย่างเงี้ยนะครับนะ บางคนก็คุยเองครับผมไม่ปวดผมต้องทำคือไม่ปวดมันไม่ได้บังคับนะลูกนะก็คือบางสิ่งบางอย่างเวลาเราเข้าห้องน้ำเนี่ยนะครับคืออันไหนที่เราพอที่จะ บังคับนะครับให้มันเป็นกิจจลักษณะได้ก็ต้องสมควรที่จะ ให้มันเป็นประจำนะครับให้มันเป็นประจำให้มันรู้สึกว่าเอ๊ะเวลาเราเข้าห้องน้ำถ้ามันเป็นนิสัย ติดเป็นนิสัยในเวลาขับถ่ายอุจจาระมันเป็นเวลานะครับ ติดเป็นนิสัยมันก็จะ ทำให้ระบบมันทำงานได้เป็นปกตินะอุจจาระเนี่ยเมื่อร่างกายเรากากของเสียอะไรต่างๆมันเยอะอยู่แล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้เราปวดอึปวดอุจจาระอะไรอยู่แล้วนะครับพวกนี้บางคนก็กั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น ปวดฉี่เองก็กั้นปวดอุจจาระเองก็กั้นนะครับอันนี้ไม่สมควรนะครับไม่สมควรนะครับอันนี้คือในเรื่องของการขับถ่ายอุจจาระนะครับมันจะบางทีเนี่ยมัน อาจจะทำให้เรา เขาเรียกว่า คือถ้ากั้นไว้นานๆของเสียถ้ามันอยู่ในร่างกายนานๆมันดีไหมดีไหมลูก ดีไหมครับมันไม่ดีเนาะ นะครับฉะนั้นเราไม่สมควรที่จะเอาของเสียไว้ในร่างกายนานๆนะครับควรที่จะขับออก อันนี้ก็คือในเรื่องของระบบย่อยอาหารนะครับระบบย่อยอาหารก็คือสรุปง่ายๆก็คือร่างกายมนุษย์เราเนี่ยนะครับทุกสำคัญระบบ ทุกระบบสำคัญหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบย่อยอาหารระบบขับถ่ายหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับ มันเกี่ยวข้องกับการทำงานของร่างกายของมนุษย์อยู่แล้วฉะนั้นการกินอาหารที่มันมีประโยชน์นะครับ เข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยโดยที่ระบบย่อยอาหารมันทำงานนะครับเพื่อไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายมันดีอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเราก็ต้อง ควรที่จะกินอาหารที่มันมีประโยชน์เข้าไปแล้วก็วิธีการดูแลเราก็ต้องดูแลนะครับเพื่อที่จะให้ระบบ ย่อยอาหารเราทำงานได้เป็นปกติซึ่งเนื้อหาพวกนี้เองก็จะเป็นเรื่องของการทบทวนให้ซึ่งเราก็ได้เรียนอยู่แล้วนะครับช่วงสัปดาห์แรกๆเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวครูเองขออนุญาตสต็อป เพื่อที่จะไปเจอหน้าเรา ทุกคนเปิดกล้องเราเปิดกล้องเลยครับ โอเคนะครับส่วน บางคนอาจจะไม่เป็นไรลูกตื่นเพิ่งตื่นนอนก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้นั่งนะครับขอให้นั่ง ตั้งใจเรียนนะลูกนะส่วนเวลาที่เหลือนะครับอีกประมาณ10 นาทีนิดๆนะครับครูเฮงจะ ให้พวกเรานะครับไปตามงานที่ครูเฮงให้ทำนะลูกนะอันดับแรกนะครับอัดคลิปวิดีโอนะครูเฮงบอกแล้วว่าไม่เกินวันจันทร์ใช่ไหมตอนนี้ก็เลยมาวันอังคารแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็เลยมาวันอังคารแล้วนะลูกนะครับ นะครูเฮงคือเข้าใจว่างานมันเยอะแต่เราพยายามหน่อยนะครับพยายาม เพื่อที่ครูเฮงจะเอาไปตัดต่อลงคลิปวิดีโอให้กับพวกเรานะครับเป็นหน้าเป็นตาให้กับห้องตัวเองนะครับอันนี้ก็ฝากพวกเราหน่อยเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเวลาที่เหลือครูเฮงจะให้พวกเราไป ตามงานเนาะโอเคมีใครสงสัยจะถามอะไรไหมลูกมีไหม